การเป็นคนดีของแต่ละคนนะนะไม่ต้องไปทำดีเยอะหรอกเอาแค่ว่าทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็ถือว่าเป็นคนดีละฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเป็นผู้แทนราษฎรชื่อมันบอกแล้วว่าเป็นผู้แทนราษฎรก็ต้องทำทุกอย่างแทนราษฎรคือหน้าที่ทุกอย่างที่เป็นของผู้แทนต้องทำไม่ให้บกพร่องงานพื้นที่ไม่หนีหน้างานสภาไม่หนีใครเราไม่เคยต้องให้ใครมาทำอะไรแทนเราฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราทำสสนกกัลยา รุ่งวิจิตรชัยจังหวัดสระบุรีเขตหนึ่งนะคะก่อนเป็นสสเนี่ยเป็นสจมาก่อนฉะนั้นการทำงานในระดับการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันก็ช่วยเหลือราษฎรได้ในระดับหนึ่ง แต่เราได้ทำในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราคิดว่าความรู้ความสามารถประสบการณ์การทำงานของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือคนแล้วก็ช่วยเหลือประเทศชาติได้มากขึ้นฉะนั้นเราคิดว่าการที่เข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยมันจะทำงานได้กว้างขึ้น มันจะช่วยเหลือในเรื่องของการออกกฎหมายนั้นการที่จะไปออกกฎหมายสักฉบับหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องมีความรู้ว่าพี่น้องประชาชนมีความต้องการอะไรขาดแคลนอะไรก็นี่คือคือความตั้งใจแล้วพอได้เข้ามาเป็นผู้แทนตั้งแต่สมัยแรก จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็นสมัยที่สามการแบ่งหน้าที่ในการทำหน้าที่ผู้แทนเนาะก็จะแบ่งเป็นหน้าที่ในสภากับหน้าที่ในพื้นที่ถ้าหน้าที่ในสภาเราก็จะไปหารืออภิปรายตั้งกระทู้ยื่นยติ อันเนี้ยต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องของกฎหมายอันนี้ก็เรียกว่างานในหน้าที่ซึ่งมันจะมีสมัยประชุมอยู่แล้วในทุกสมัยประชุมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของวาระการประชุมคือวันพุธกับวันพฤหัสและมันก็จะมีช่วงเวลาเล็กๆช่วงก่อนเปิดประชุมจริงเนี่ยท่านประธานรัฐสภาเนี่ยก็จะให้สสเนี่ยสามารถเอาปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่เนี่ยเอามาหารือได้ซึ่งตรงนี้ได้ประโยชน์มากเพราะว่าสสทุกท่านเนี่ยก็จะใช้เวลาสองนาทีเนี่ยเพื่อที่จะช่วยเหลือในการที่จะประสานงานในปัญหาของพื้นที่ตัวเองทางสภาก็จะประสานปัญหาไปแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขอันนี้ก็คือหน้าที่ที่ที่ทำนะคะในสภาโดยการหารือของสส ค่ะแล้วก็หน้าที่อีกอย่างหนึ่งซึ่งต้องถือว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือหน้าที่ของผู้แทนที่ต้องอยู่กับประชาชนเราเราเป็นสสเขตฉะนั้นสสเขตเนี่ยจะเป็นสสที่ต้องยึดโยงกับพื้นที่ยึดโยงกับประชาชนฉะนั้นเวลาการที่เราไปร่วมงานงานศพงานบวชงานแต่งต่างๆงานบุญประเพณีต่างๆเหล่านี้มันเป็นช่องทางให้เราเจอประชาชนเยอะๆพอเราเจอประชาชนเยอะเราก็จะได้ข้อมูลจากประชาชนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางหนึ่งที่เราจะทำงานในพื้นที่ แล้วไม่งั้นก็จะมีอีกเรื่องคือเวลาประชาชนเดือดร้อนเช่นกลุ่มเกษตร เกิดปัญหาภัยแล้งเกิดปัญหาศัตรูพืชระบาดเนี่ยอย่างเข้ามารับตำแหน่งปุ๊บก็มีปัญหาเรื่องหนอนกระทู้ลายจุดเข้ามากัดกินข้าวโพดนำปัญหาเนี่ยเข้าไปหารืออีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้รัฐบาลเนี่ยได้เยียวยาเกษตรกรที่ประสบปัญหาจากภัยแล้งซึ่งหลังจากที่ได้หารือไปเนี่ยก็ได้รับการเยียวยาโดยจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็ประกาศเขตภัยพิบัติเอ่อเป็นภัยแล้งฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับการเยียวยาไปส่วนหนึ่ง แต่เงินที่ได้รับการเยียวยาจากความเสียหายไม่ตรงดีลก็เกิดปัญหากับเกษตรกรละ อันนี้สสก็ต้องเข้าไปช่วย เพื่อที่จะประสานหน่วยงานหลายส่วน เพื่อที่จะให้หาแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้รับการชดใช้จากการประกันภัยตรงนี้นะคะ จนได้ข้อสรุปว่าเกษตรกรก็จะได้รับการจ่ายเงินชดเชย ซึ่งตรงนี้เกษตรกรก็ มีความพอใจ เขาได้รับเงินที่เขาควรจะได้ อันนี้ก็เป็นงานแรกที่เข้าไปทำอย่างอย่างเรื่องของโรงงานที่จะมาสร้างในเขตพื้นที่ตำบลหนองยาวตำบลปากข้าวสารเนี่ยก็เป็นโรงงานเรียกว่า เชือดไก่ แต่ทีนี้ปริมาณมันเยอะมากต่อวันเนี่ยสามแสนตัว คิดดูแล้วกันว่าใช้น้ำเท่าไหร่ การใช้น้ำเนี่ยมันจะต้องไปแย่งน้ำกับชุมชนอยู่แล้ว แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันมีเขาเรียกว่าเป็นคลองน้ำซึ่งเป็นหัวคลองเขาเรียกคลองตาย คลองตายคือคลองที่ขุดขึ้นโดยที่ไม่มีน้ำจากแหล่งอื่นมาช่วย พื้นที่โรงงานตรงนี้ซื้อค่อมหัวคลอง แล้วคลองตรงนี้ สักประมาณแปดร้อยเมตรก็จะไปเชื่อมกับประตูน้ำที่มีประตูปิดไว้ ก็ต้องนึกถึงว่าชาวบ้านจะอยู่ยังไง ถ้าเกิดว่าน้ำกินน้ำใช้มันเป็นน้ำเลือดน้ำหนองอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องพื้นที่ที่เขาจะต้องใช้อ่ะ ใช้ทรัพยากรของเขานะคะ ก็ตรงนี้ก็ เป็นปัญหาที่เราต้อง ร่วมมือกับชาวบ้านช่วยกัน พยายามจะทำความเข้าใจ กับผู้ที่จะมาประกอบการว่า พื้นที่นี้ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมอย่างไร แล้วควรจะไปหาพื้นที่ที่อื่น เพื่อที่ให้อุตสาหกรรมเขาได้เติบโตได้พัฒนาได้ แล้วเขาก็จะไปสร้างที่ไหนเนี่ยก็ไปได้ นี่ก็เป็นงานใหญ่งานที่สองของสส ที่กำลังทำอยู่ แต่งานนี้ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบก็ต้องทำกันต่อนะคะก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการให้ได้อะพูดง่ายๆว่าให้เขาไปหาที่ที่ที่เหมาะสมกว่านี้ค่ะ
สสกัลยานี่แกลงพื้นที่จริงๆแล้วเวลาลงเนี่ยแกก็จะไปตามเรื่องให้เราให้เกษตรกรตลอดเวลาถ้าเป็นแบบนี้ มันก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลประโยชน์จากการที่ท่านเข้ามาลงพื้นที่
เป็นคนที่คุ้นเคยกับประชาชน สามารถพูดคุยกันได้ในเรื่องที่มันเป็นธรรม เพราะฉะนั้นความไม่ไม่เป็นธรรมที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยพอเราเรียนให้สส ท่านทราบ ท่านก็ยอมรับว่าอันนี้เป็นเรื่องถูกต้องนะ ประชาชนเดือดร้อนจริง ท้องถิ่นเดือดร้อนจริง เราถึงได้พึ่งพาอาศัยท่านได้
เกิดมาเนี่ยจะอายุหกสิบกว่าแล้ว ไม่เคยเห็นสสไหนที่มาลงลุยช่วยชาวบ้านมา มาช่วยเกษตรช่วยอะไรอย่างนี้ มาโดย ไม่ไม่ต้องมา ให้คนมาเยอะแยะมาลุยลุยลุยอย่างเดียวอะเกิดมาก็ไม่เคยเห็นสสคนอื่นไม่เคยมาลงอย่างนี้ มีสสนกเนี่ยค่ะ
วิสัยทัศน์กว้างไกลแล้วก็แบบทัศนคติดีครับคิดดีคราวหน้าถ้าจะเลือกผมก็จะเลือกนี่แหละครับสสนี่แหละครับ
นอกจากเป็นสส ในในสมัยนี้แล้วเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจให้ได้เป็น ประธานกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเราก็มีนโยบายว่าเราจะทำงานทั้งเชิงรุกและเชิงรับอันดับแรกเนี่ยเราลงพื้นที่ไปเลยเราก็ไปดูในเรื่องของ Smart City ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อที่จะช่วยให้จังหวัดที่เข้าโครงการเป็นจังหวัด Smart City เนี่ยสามารถที่จะเดินได้อย่างไรระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐเขาร่วมมือกันยังไงในการที่จะทำให้เมืองของเขาเป็นเมืองอัจฉริยะอันนี้เราก็ไปดูที่ภูเก็ตเช่นเดียวกันแล้วก็จะไปดูในเรื่องของ Smart Farming เราก็จะเอาไอ้ดิจิทัลเนี่ยไปใช้ในเรื่องของเกษตรก็จะไปดูว่า เอาเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการควบคุม การเพาะปลูกพืชผลชนิดที่มันตรงกับฤดูกาลได้ ทำให้เพิ่มรายได้และผลผลิตที่มีคุณภาพตรงนี้เราก็จะเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าไปอันนี้ก็คืองานเชิงรุกนะส่วนงานเชิงรับมีไหมก็มีเราทำทั้งสองด้านควบคู่ไปในเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ยตอนนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยแต่เป็นทั่วโลกเลยตื่นตระหนกมากนั้นการสื่อสารข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยต้องถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะคนเนี่ยตื่นกลัวมันทำให้แบบว่าเศรษฐกิจแล้วก็ทุกๆอย่างเลยกระทบหมดเราก็ต้องอยากจะรู้ว่าวิธีการปฏิบัติตัวให้ถูกยังไงโดยที่ผ่านเครื่องมือสื่อสารเหล่านี้ให้ไปไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้ประชาชน ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องเงี้ยก็ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเป็นผู้แทนราษฎรชื่อมันบอกแล้วว่าเป็นผู้แทนราษฎรก็ต้องทำทุกอย่างแทนราษฎรคือคุณไปขอเขาเองว่าคุณอยากเป็นถ้าเป็นแล้วคุณก็ต้องทำให้ได้ตามที่คุณไปขอเขาคือหน้าที่ทุกอย่างที่เป็นของผู้แทนต้องทำไม่ให้บกพร่องแล้วสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับคนส่วนรวมเราก็จะถือว่าเรายึดหลักเนี้ยว่า ทำทุกอย่างให้เต็มที่ทำทุกอย่างให้เป็นหน้าที่ของเราเรามีหน้าที่เป็นตัวแทนเราก็เป็นตัวแทนที่ดีเรามีหน้าที่ที่จะให้เขาพึ่งเราก็ให้เขาพึ่งให้ให้เต็มที่อยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะว่าเราจะทำยังไงเราก็ทำหน้าที่ของเรานั้น คติประจำใจก็คือ ทำให้เขารู้สึกว่าเราเหมือนเป็นคนในครอบครัว สุขทุกข์เห็นหน้ากัลยาไม่เคยทิ้งก็คือ มันบ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่าง